ยอมแล้วจ้ะแม่ ชมพู่อารยาโชว์สเต็ปปีนต้นไม้ตัดขนุน ชาวเน็ตลุ้นหนักมาก เรียกว่ามีกิจกรรมให้ทำไม่เว้นจริงๆครับสำหรับคุณแม่ซุปตาสาว อย่างชมพู่อารยาเอฮาเกต กับลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าและพายุ และคุณยายหนิงครับคุณแม่ของสาวชมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำต้นไม้ เล่นน้ำในสระ เก็บผัก และการทำอาหาร ล่าสุดนั้นคุณยายหนิงชวนหลานๆและลูกสาวนะครับมาตัดลูกขนุนลูกใหญ่ที่สุกคาต้นหลายลูกลำพังลูกที่อยู่ไม่สูงนักครับ คุณยายก็จัดการตัดด้วยตัวเอง ทว่ามีอีกลูกหนึ่งครับ ลูกใหญ่ที่อยู่สูงมาก จนคุณยายนะครับเอ่ยปากว่าไว้รอวันพรุ่งนี้ให้ผู้ชายมาตัดดีกว่า แต่ครับแต่งานนี้แม่ชมนั้นครับไม่รอช้า อาสาขึ้นไปตัดซะเองเลย ก่อนที่จะปีนขึ้นบันไดปีนต้นไม้ และตัดขนุนด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง โดยเจ้าตัวนะครับได้โพสต์คลิปและภาพดังกล่าว พร้อมกับแคปชั่นครับว่ากินไม่ทันแล้วจ้า งานนี้ครับก็ทำเอาแฟนๆที่ดูคลิปและภาพนั้นครับถึงกับลุ้นและยอมใจในความปีนต้นไม้ของสาวชมกันยกใหญ่ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นซุปตามากความสามารถจริงๆครับทำได้ทุกอย่าง แถมยังมีสไตล์ที่เลิศมากจริงๆสำหรับสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ